สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะเราก็มาบ้านสวนของเราอีกแล้วนะแม่เดือนพร้อมไหมวันนี้
พร้อมค่ะ
ไฮไลท์เด็ดของเรานะครับไม่ใช่เก็บผักนะแต่เป็นเล้าไก่นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าของเราเนี่ยวันนี้ช่างบอกว่าเสร็จแน่นอนนะครับ
อืม
ถ้าเล้าไม่เสร็จคนก็เสร็จนะครับเพราะว่าตากแดดกันอยู่นะครับ
<laughs>
ก็นี่แหละสิ่งสุดท้ายที่เรารอกันมาตลอดก็คือเล้าไก่นะครับทุกคน
ใช่ค่ะ อืม
เล้าไก่ยังไม่มานะมาแล้วครับแกลบ
แกบ
<laughs> แกลบสั่งมาแล้วแกลบเนี่ยเดี๋ยวเอามาลองกรงไก่ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเล้าไก่ของเราเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปเก็บผักก็วันนี้ช่างทำการเข้ามาติดตัวตะข่ายนะครับ
อืม ได้ค่ะ อืม
เนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคนนี่เข้ามาดูกันอ่ะมาอันนี้จะเป็นเล้าไก่ของเรานะครับ
อืม
อยู่บนเนื้อที่สองคูณสี่เมตรนะครับอันนี้ช่างเต้นนะครับอ่ะผู้รับเหมาของเรานะครับสวัสดีครับผมน้องเต้น
เลยครับ มา จ้า
ใช้ได้จริงไหมเนี่ย
เกือบเกือบได้จริง
เกือบได้จริงแล้วลมพัดมันจะปลิวไหม
อ๋อไม่ไม่ปิวครับแต่แต่ไก่แต่ไก่ปิว
ไม่ปลิวเลย <laughs> นี่ทำไว้นะอย่างดีเลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยนะครับก็อยู่บนพื้นที่สองคูณสี่เมตรนะครับ
อืม
มีประตูด้านหน้านะครับแล้วก็มีหน้าต่างด้านหลังเพื่อเอาไว้เปิดแล้วก็หยิบไข่ไก่นะครับก็อันนี้อยากให้อากาศถ่ายเทให้มันโฟลว์หน่อยนะครับเรื่องอากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ชอบนะแม่
อืม
ก็คือว่าเราอะวางตำแหน่งไว้ตรงนี้เพราะว่าอยากให้เขาอยู่บนที่สูงแล้วให้อากาศถ่ายเทนะครับแล้วเวลาเรามองไก่ใช่ไหมเราก็มายืนอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นไก่ของเรานะครับจริงๆแล้ว <laughs> ดีไซน์มาคือทุกอย่างนะเสา
เออ
ก็ใช้แบบเดียวกับที่ทำห้องน้ำกับตู้คอนเทนเนอร์ก็คือคุมโทนนั่นแหละ
อา
อ่าแล้วก็หลังคาก็ใช้เป็นเมทัลชีทที่แบบมีแผ่นฟองน้ำอ่ะหนาหนึ่งนิ้วนะครับคืออยากให้เขาอยู่เย็นสบายแล้วที่สำคัญที่สุดคือมุมเนี้ยแม่ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่าแดดก็เข้ามาไม่ถึง
อืม ใช่ อืม อืม
ก็ยังไม่ร้อน
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ช่วงบ่ายใช่ไหมบ่ายแก่ๆแดดก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันก็คือไก่เราอยู่ตรงนี้เขาจะไม่ร้อนแล้วแล้วเราปลูกต้นไม้ล้อมรอบเลย
อืม ใช่ค่ะ นี่เลย เห็นเงาไหมเนี่ย เงาแดดอะเออ
อ่าเข้ามาแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ตะข่ายที่ใช้เนี่ยเราใช้เป็นตะข่ายเหล็กนะครับ
อืม
ระยะก็คือนิ้วครึ่งนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับดีเลยแหละนะฮะอ่ะมาอันนี้จะเป็นเล้าไก่ของเรานะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปเอาไก่สาวมาปล่อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สิบตัวนะครับเดี๋ยวเก็บผลผลิตกันยาวๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นเล้าไก่นะเล้าไก่ที่แบบโมเดิร์นมากครับทุกคนเนี่ยดูดิโอ้โหสูงสองเมตรห้าสิบอ่ะ
อืม คือ คือถ้าเราไม่ทำเป็นเล้าไก่ ทำเป็นที่นอนที่พักได้เลยนะ
เออใช่เป็นห้องพักเล็กๆนะ
เออ ใช่ เตียง สาม ฟุต คือเข้าได้เลยอะ เออ
<laughs> สวยเลยนะ
เหลือ ๆ เลย เพราะว่ามัน มันยาว สี่ เมตรไง
ใช่ครับไปแม่เดี๋ยวแม่ไปเก็บอะไรก่อน
เออ เก็บดอกแคค่ะ เก็บดอกแค
<laughs>
เก็บพริก เก็บมะเขือ
กลับบ้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ดอกแครนะครับหุยหุยต้นมันโตไวนะแม่นะ
ใช่
หูยพวงนี้เป็นตับครับทุกคน เจองูเขียวทำไงวะแม่
ก็ร้องไง
<laughs> ร้องไงโอ้ยอ่ะ
อืม
อ่ะนี่ต้นเดียวนะครับไปเก็บข้าวโพดไปเลยก็ได้แม่
ตอนนี้
ไหนอ้าวโหดูวิธีการหักของเขา คล่องมาก มาเดี๋ยวมาดูกันครับ ยังไงโอ้โห
เริ่มแก่แล้ว
เหมือนแม่นะ
เหมือนพ่อ
<laughs> ไหนขอดู เฮ้ยโอ้โห
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อ่ามันแก่แล้วยัง
แก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว
แก่แล้วใช่ไหม
อืม
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับนี่นี่เก็บได้หมดแล้วนะพวกเนี้ยเนี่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 ยอันเนี้ยเริ่มเขียวคือเก็บได้นะครับ
อือฮึใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บได้หมดเลย
นี่ พริกก็เก็บด้วย
ใช่
ไหนขอดูหน่อยครับแม่เดือน
อืม
โอ้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับวันนี้บอกเลย
อืม เยอะมาก
ต้นเล็กๆนะ เพียบเลยนะฮะ โอ้โหมีกินครับทุกคน มีความสุขนะพูดถึงนะทุกคน
เก็บไปตำน้ำพริกเนี่ยไง
นี่แหละชีวิตบ้านสวน
เก็บไปกินกับดอกแครเรานี่ไง
นี่เก็บไปอีกดิแม่นี่ เก็บให้หมดเลย
มันไม่แก่
น่าอีกแล้วเนี่ยเนี่ยไม่แก่ได้ไง
อันได้อะ
เถียงกันแล้วครับทุกคน อ่ะดอกแครเต็มโอ้โหอันนี้กำลังกินเลยครับทุกคนดอกแคร
โนนี่นะ
นี่เอาไปแกงส้มกุ้งนะครับ
อืม
อร่อยแน่นอนนะ อือหือ เนี่ย
เนี่ยถ้าเราไม่เก็บมันก็จะบานทิ้งอะเนาะ
ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยป่านุบอกว่าเดี๋ยวจะให้ อ่าดอกแคแดงแคแดงมาให้เรานะครับเอามาปลูกนะครับไว้เก็บกินนะครับแคสีแดงนะนี่ขอดูหน่อยแม่
แคแดง
นี่ได้เยอะเลยนะครับกล้วยเราอนาคตเดี๋ยวได้กินแล้วเนี่ย
ใช่ต้นใหญ่นะ
โหต้นใหญ่ต้นนี้ต้นแรกที่ปลูกเลยนะครับ
เออ แล้ว
มีความสุขนะ
แล้วมีหน่อเพิ่มนี่สามหน่อนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวต่อไปมีกล้วยกินละ
อืม
อ่ะต้นนี้พริกโอ้โหทุกคน
เก็บค่ะ
สวยมากนะครับพริกพริกเม็ดใหญ่ด้วยเนาะ
อืม
อันนี้ซื้อมายังไงนะเดือนต้นเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
เออสามต้นห้าสิบทุกคนเนี่ย มีที่นะอย่าปล่อยให้มันรกร้างนะครับแค่แบบเอามาปลูกปลูกไว้ก็มีกินแล้วนะเดือนนะ
อืม ใช่
เนี่ยไม่มีอดจริงๆนะทุกคนขยันทำอ่ะ
ปลูกไปเรื่อย
อืม
ตรงไหนว่างก็ปลูกปลูกไป
เขาเรียกส่วนผสมผสมกันมั่วเลย <laughs> เฮ้ยแต่เราปลูกอ่ะเราปลูกแบ่งแนว
อืม
เออเราปลูกแบ่งแนวนะครับนี่ ชีวิตบ้านสวนจริงๆแบบอยู่แล้วมันไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
เออ เนี่ยจริงๆถ้าขยันนี่เก็บไปขายนี่ก็ได้ตังค์เป็นร้อยนะทำเป็นเล่นไปเนี่ย
ใช่
เก็บพริกใส่ถุงถุงละสิบบาทนะเดือนนะ
อืม
เนี่ยปลูกซื้อปักไว้ต้นละยี่สิบยี่สิบมีกินจริงๆนะ
อืม
เนี่ยไม่เดือนเก็บอยู่นะครับ เนาะ แบบ
อืม
อันนี้ของจริงเลยอะตลาดในบ้านนะครับ เก็บพริกไปแล้วนะครับ
เหมือนแบบ อยากกินเท่าไหนเราก็มาเด็ดเท่านั้นอืม
เก็บเอาใช่ดูข้างหลังใบมะกรูดนะแตกขึ้นเลยแม่
ใช่
สวยมาก
ไม่ต้องซื้อเลยนะนี่ใส่แกงได้แล้วนะ
อ่ะเก็บเขือม่วงไปเลยแม่มะเขือม่วงนะครับอืมอ่ะขอดูครับ นี่เลยครับทุกคนผลผลิตจากบ้านสวนของเรานะครับ
โบโอ
อ่ะมาได้สองลูกตรงนี้ก็มีอีกมั้งแม่
อืม
อ่ะขอดูครับโอ้โห ช็อตนี้ได้ไปอีกสองนะครับอีกหนึ่งตัดไปอีกสอง
ตัดหมดแหละ
<laughs> ได้ไปทั้งหมด หกลูกนะครับ
อืม
นี่เลยเฮ้ยอันนี้จะกินยัง
มันไม่มีดอกแต่ก็กินยอดดอกไอ้ใบได้แต่เราไม่ไม่กิน
เนี่ยเนี่ยครับ
มันขมมากเลยนะ
ขมปีเหรอ
อืม
เดี๋ยวดูต้นนี้ยังไม่ได้เห็นลูกเลยไปเดี๋ยวเก็บมะเขือกันต่อดีกว่า
มะเขือ
มะเขือ
เดี๋ยว
ฮะ อ้าวต้นแค่นี้ก็มีลูกอ่ะเนี่ยขอดูหน่อย แม่เดือนก็ถูกใจนะครับนี่ต้นเล็กต้นน้อยนะครับออกลูกกันเต็มไปหมดเลยอืมนี่ได้มาอีกสอง เฮ้ย
อะไร
ผักบุ้งเราแตกเต็มขอบสระแล้วแม่
ใช่แล้วอันนี้อันเก่านะ
ขึ้น
ที่แบบว่าเรียกว่าจะขุดออก
อ่าเอ้ยเก็บพริกก่อนไหม
อืม
เอาเก็บมะเขือก่อนนะแม่
อืม
มาตรงนี้อีกสองครับทุกคน
เอาไหม ไว้วันอาทิตย์
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนต้องหาดีๆนะเขาชอบแก่คาต้นนี่ได้มาอีกสองลูกนะครับ
อืม พอชั่วโมงสิ
นี่ไงลูกหนึ่งเนี่ย ต้องดูดีๆนะ
อืม
แอบโอ้โหแอบเก่งมากเลยนะมะเขือเนี่ยไหนขอดูนั่นน่ะเห็นไหม เนี่ยทุกคนเก็บแป๊บเดียวเห็นไหมได้ค่อนตะกร้าแล้วนะครับ มาวันนี้มาเพื่อแบบเก็บผักเลยนะแม่เจออะไร
มะเขือ
มะเขือ เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้วนี่
ไหนขอดูหน่อยโอ้โหได้กินครับ
เห็นไหมข้างใน
ได้สองลูกใช่ไหม สีเขาไม่ค่อยแดงเนาะ
เอ้า พรุ่งนี้เราเก็บช้าเน่า
โอ้เสียดายจัง อ่ะ
ปล่อยจัง
ได้ไปลูกหนึ่งใช่ไหม
ลูกนะ
อ่ะเก็บได้มาสองลูกนะทุกคน
อืม
นี่ได้แล้วอ่ะเก็บไว้ก่อน
ได้ส้มตำอยู่ครกนะ
<laughs> สองลูกกันนะ อ่ะไป เดี๋ยวเก็บมะนาวต่อนะครับทุกคน ลูกใหญ่ใช่ไหมแม่
อืมได้ละ
อ่ะมา
อันนี้มีน้ำนะ
เนี่ยนะ
อืม
ลูกใหญ่นะทุกคนเนี่ย
อืมเนี่ย
นี่นี่ลูกนี้แม่เออลูกเบลเลอร์เลย โอ้โหได้เก็บกินผลผลิตจริงๆนะทุกคน ไหนขอดูครับ
นี่ดูนี่
สามลูก นี่ลูกนี้อีกลูกเนี่ยแม่เนี่ย
อืมแป๊บแป๊บ
โอ้โหนี่ครับทุกคนลูกเบลเลอร์เลย เก็บไปติดต้นไว้บ้างเดี๋ยวเผื่อมาทำกับข้าวกินกัน
อ่าโอเค
โอ้โหเดือนหนอนเจาะหมดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แบ่งกันกิน
อืมนี่เลย
อันนี้จะเป็นพริกจินดาของเรานะครับ
ใช่ที่แม่บอกว่าควรปล่อยให้มันสีแดง
ไหนขอดูครับ
นี่ เห็นไหมมันจะต้องแดงอย่างนี้พ่อ
อืม
อันเนี้ย เก็บไปแบบว่า
รู้เรื่องเลยนะฮะ
ตำน้ำพริกทำผัดกะเพรา
ครับ มันต้องแบบนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ ต้องปล่อยให้เขาแดง
อืมอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะให้ดู
อันนี้คือรอเวลาเขาหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ
ใช่เนี่ยอืม
นี่ไปเดินเก็บมาแบบแบบไม่รีบนะ
อืม
ได้มาครึ่งตะกร้าแล้วนะครับไป
ใช่
ผักเราก็ยังไม่ได้เก็บนะปล่อยไว้ก่อนนี่ฝั่งนี้ก็โอ้โหมีกินครับทุกคนสวยงามเลยนะครับ ไปเดี๋ยว ให้แม่เดือนเอาไปวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันต่อนะครับ
มะนาวในช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเลย
<laughs> ปกติซื้อประจำนะเพราะว่าบ้านเราทำกับข้าวเอง
ใช่ แล้วช่วงหน้าร้อนน่ะมะนาวลูกละสิบบาทอย่างเงี้ยเออ
จริงดิ
จริง
อ่ะถ้าไซส์นี้ลูกกี่บาทที่แม่เคยซื้อ
อันนี้ก็สามลูกยี่สิบนะ
เนี่ยนะ
เออช่วง
มะนาวเนี่ยนะ
ช่วงที่แพงๆอ่ะ
โอ้โห
นี่เลยแหละเนี่ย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 อย่างนี้เลย
ไซส์เนี่ยสามลูกยี่สิบ่
ใช เคยซื้อ
โอ้โหแล้วนี่
ลูกละแปดเก้าบาทก็เคยซื้อ
ไออย่างเงี้ยเราขายเนี่ยห้าห้าลูกสิบบาทได้ไหม
ได้
ได้อะ
อืม
นี่เก็บไม่หมดนะเก็บยังเหลือปล่อยให้เขาแบบคาต้นไว้อยู่นะ
เออเนี่ย นี่ไปขายลูกละสองบาทยังขายได้เลยเนี่ย ฝากป้าแมวขายอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
โอ้โห ดีอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมผลผลิตบ้านสวนของเรานะครับแล้วก็นี่มะเขือนะครับที่เก็บมานะครับ แม่เดือนแบ่งเป็นกองเลยทุกคนวันนี้มีแต่รายการเก็บนะครับ
ใช่ตอนนั้นเราปลูกแล้วก็แบบเฮ้ยปลูกแล้วมันจะได้กินไหมเนาะเราก็ท้ออยู่นะ
ใช่ ใช่ครับ
เออผลผลผลิตไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผลสุดท้ายเราเรามีความอดทนสูงกว่า
เออ
แล้วเราก็ชนะนะครับ
ใช่
แค่มะนาวนี่ก็หล่อแล้วครับแม่เดือนพริกเราได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวให้แม่เทมาให้ดูนะครับนี่พริกเดี๋ยวขอดูหน่อยแม่นี่เป็นตะกร้าเลยครับทุกคน
อืม นี่
นี่ เก็บมาแล้วนะครับ
อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะเนี่ยถ้าเราซื้ออะเออ
เนี่ยนะ ยี่สิบบาทนี่ได้สวยแบบนี้หรือเปล่าก่อน
ไม่
ไม่อะ
อืม
ไม่สวยขนาดนี้เหรอ
อืมเนี่ยยี่สิบบาท
อ่ะเนี่ยทุกคน เก็บมาเมื่อกี้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเก็บเห็ดต่อนะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มเก็บจากฝั่งนี้คืออันเนี้ยมันจะมีโรยแล้วบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่นี่ทุกวันห
อืมู
เดือนแต่ว่า
อะไร
เชื้อใหม่แตกออกมาเต็มเลย
อืม
โน่นอ่ะขอดูอันนี้หน่อยอันนี้สวยนะครับทุกคนเก็บเห็ดกันนะครับ
นี่ เดี๋ยว แม่ขอช้อนแคะก่อน
อ่ะมาเดี๋ยวแม่แม่เดือนบอกเดี๋ยวลืมใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าอันไหน
แงะไปแล้วใช่ปะล่ะ
อืม
อ่ะมานี่นะครับ ก็คือค่อยๆทำไปนะคนเราไม่ได้เก่งนะแต่ว่าอาศัยว่าเออชอบนะครับ อ่ะได้มาแล้วหนึ่งอันต่อไปอันนี้ไม่ค่อยสวย
อืม
ไหนขอดูหน่อยแม่
นี่ค่ะ
อันนี้เหมือนมันสองวันละเข้าวันที่สามแล้วมั้งเนี่ยมันเลยโรยๆแล้วนะครับ
อืม แต่เราเอาไปฉีดทำเห็ดฝอยได้
อ่าแม่เดือนทำอร่อยมากนะครับ อ่ะต่อไปครับ
นี่คือ
อันนี้ก็
เชื้อเขาเพิ่งออกคือ
เขาดันออกมา
ถือว่าเขาดีใช่อืม
อ่า เขี่ยๆหน้าเขาหน่อย
พอน้องเขาพอน้องเขาบอกว่าเนี่ยให้ดันตัวเนี่ยที่ปิดปากออกมา
อืม
ไม่ต้องเอาออกอืม
อือ นี่อันนี้กำลังกินเลยครับทุกคน
อืม
แล้วก็แถวล่างอ่ะแถวล่างเริ่มจากโน่นก่อนก็ได้
อันนี้เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยเดี๋ยวเราไม่มามันก็ออกมาแล้วไหนขอดูหน่อย
อืม อืม
จิ๋วหลิวก็เอาไปก่อน <laughs> อันนี้ดิ มาอย่างงวงช้างเลยทุกคนโอ้โห เอาเรื่อง
เดี๋ยวนะ ขอความแป๊บนึง
เห็นไหมเดินแป๊บเดียวเนี่ยได้มีอีกตะกร้างแล้วนะครับทุกคน
อืม
ผลผลิตของเรานะครับจากบ้านสวนนะครับ
อืม
อ่ามาแล้วก็ฝั่งนี้อันนี้เก็บเลยก็ได้แม่
เก็บเลย
เราไม่ต้องรอหรอกนี่ออกมาแล้วนะครับได้มีอีกอันหนึ่งนะ
อืม เพราะว่าถ้าเราไม่มาก็บานทิ้ง
ใช่ชุดนี้สวยชุดนี้กำลังกินเลยอันนี้สวยมากขอดูหน่อย
อืม อืม
นี่อันนี้โอเคนะครับ อ่ะต่อไป
อันนี้ก็ได้
ใช่ครับอันเล็กนั้นเก็บเลยก็ได้
ได้โอเค
อ่ะอันนี้ก็ต้มยำนะครับ
อืม
อันเล็กนะเก็บเลยก็ได้แม่
อืม
เพราะว่าอีกสองวันเราไม่มาก็
บานทิ้งเฉย
ใช่ครับข้างล่างเลยต่อไปนี้
เริ่มตรงไหนก่อนข้างล่างออกเยอะมาก
โอ้โห
<laughs> มันเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย
ไหนเนี่ยนะ
เออ
<laughs> อ้าวมานี่
อ่ะ นี่สวยแล้วเนี่ยเออ
มาอีกแล้ว ไหนขอดูหน่อยอันนี้โอ้โหอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับโอเคเลย
โอ้นี่ อ่า
เนี่ยทุกคน
อันนี้ความสุขนะ
มีอยู่แค่เนี้ยเก็บกินกันไม่หมดเลยเนี่ยครับอืม
เออ นี่
หูชุดนั้นสวยจังนั่นน่ะ อันนั้นน่ะเอ้ยอันนี้เลยแม่ สวยมากเนี่ยกำลังกินเลยนะครับใช่ครับ
ใช่ กำลังกินเลย อันนี้ด้วยเนี่ย
อ่ะแล้วแม่รู้ใช่ไหมแม่ต้องแคะอะไรอีกรู้เปล่า
ไม่ถ้ามันออกมาแล้วมันก็ถ้ามันออกมาหมดแล้วก็ไม่ต้องแคะอืม
อ๋อ ขอดูครับนี่นะครับ ตะกร้านี้เต็มครับล้นเลยครับโหยังเหลือตรงนี้สี่ห้าชุดอะ
อืม
อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็สวยนะ
ใช่
อันนี้แบบโอ้โหสวยมาก
อันนี้กำลังจะออกพอดูดิเก็บไว้ก่อน
แต่อันนั้นยังเก็บไม่ได้เดี๋ยววันอาทิตย์เราเข้ามาอันนั้นอ่ะวันนี้วันอะไรนะวันศุกร์
อืม ใช่ อืม
เสาร์อาทิตย์อ่ะทันอยู่อันนี้
ได้พอดี นี่
โห
ก็กำลังกินนะอืม
สวยครับ
อันนี้เอาเลย
อันนี้เก็บเลยอ่ะขอดูหน่อย นี่ปล่อยไว้เดี๋ยวก็บานแบบนี้เลยนะ
อืม
โอ้โหทุกคน
นี่
มีกินครับโน่นเหลืออีกสามแม่
เต็มตะกร้า
ล้นนะครับ
นี่
วันนี้ไม่ต้องทำอะไรมาสายเก็บเกี่ยวอย่างเดียวโอ้โหอันนี้เสียดายแม่ไปทำเห็ดฉีกได้เนาะ
อืม ใช่
เขาเรียกอะไรเห็ดสวรรค์เหรอ
ใช่เห็ดหวานเห็ดฝอย
อ่า
คล้ายๆหมูฝอยอ่ะ
อ่า
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันเราเริ่มจากศูนย์โดยที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับวันนี้
นี่ ดูค่ะ
มีกินของจริงครับทุกคนนี่
โอ้ย
อ่ะขอดูหน่อยแม่
นี่ค่ะ
นี่นะครับบ้านสวนนะครับสองร้อยตารางวาของเรานะครับ เดินเก็บกันครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หมดเลย <laughs> ถึงกับหอบนี่ครับทุกคนได้อีกแล้วอ่ะเอาเอาไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเอาตะกร้าเก็บข้าวโพดกันต่อนะครับ
ไป ได้
เป็นไงครับทุกคน สองร้อยตารางวานะครับขยันไม่มีวันอดตายโอ้โห
ตะกร้านี้ไม่น่าจะพอเก็บข้าวโพด
ขยันยังไงก็มีกินนะแม่นะ
ใช่
อืมเนี่ยครับทุกคนดู
ถ้าเราปลูกกินเองอ่ะมันมีความสุขนะ
มันภูมิใจนะนะครับเราทำได้นะใครก็ทำได้นะแม่เนาะ
อืม
ใครมีพื้นที่บ้านเหลือๆนะครับซื้อเชื้อเห็ดมาก้อนละสิบยี่สิบบาทอย่างเงี้ย เอามาวางไว้มันก็ออกผลผลิตให้เราได้กิน
แนะแนะนำให้ซื้อเชื้อเห็ดที่เขาแบบว่าวางขายตามท้องตลาดแบบไปดูเองแล้วให้มันมีเชื้อสีขาวๆค่อยซื้อ
เออ อืม อืม
ถ้าเป็นเชื้อสี น้ำน้ำตาลอ่ะแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อ
น้ำตาล ครับเพราะมัน
เพราะว่านั้นอ่ะรอเป็นเดือนเลยนะเพราะว่าแม่ค้าเขาบอกมาแต่บางบางเจ้าเขาไม่ได้บอกเราว่าต้องรอเป็นเดือน
อ่า ครับ อืม
อืม
อ่ะนี่เลยครับเห็ดนะครับ โน่นฝั่งโน้นผักละเดี๋ยวต่อไปไปเก็บข้าวโพดแล้วนะครับ อ่ะมา ใส่พ่อก่อนก็ได้มานี่ทุกคน
แล้วก็
โอ้โห อ๋อพอนี่เสร็จหักเลยเหรอ โอ้โหต้นนี้สามฝักเลยเหรอสองฝักเหรอแม่ ขอดูหน่อย
อืม
เอาไปทำอะไรกินก่อนเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน เก็บกันสนุกสนานเลยครับแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วแม่ อ่ะเก็บมาเพิ่มมาอีกมาโอ้โห นี่นะ โอ้โหฝั่งนี้ทุกคน เก็บกันบึ้มบั้มเลยอะ
เฮ้ย เราเราหยอดปลูกเล่นๆนะเนี่ย
ได้กินนะ ทุกคนไม่เดือนไม่เดือนจะถือกลับยังไงก่อน
อืม
เล่นหมดแปลงเลยเนี่ย
อืม ไม่ถ้าปล่อยไว้มันก็แก่ไง
นะ อ่ะมา
ปลูกเล่นๆเออ
แต่ได้กินจริงๆ ผลผลิตเรานี่แน่นอนจริงๆเลย ได้ข้าวโพดมาเต็มเลย โอ้เยอะมากอะแม่
ใช่
นี่เอาไปต้มใช่ไหม
ใช่
ขอดูหน่อยครับ เฮ้ยแม่แกะหมดแล้วจะกินยังไงหมดอ่ะ
นี่ แล้วก็แจกคนโน้นคนนี้ไปสิ
เออแจกจ่ายนะ
เออ
อ่ะทุกคน
กินยังไงหมดแล้ว
นี่เลยนะครับ เฮ้ยแต่แบบข้าวโพดเราก็ปลูกได้กินอ่ะเอาจริงๆนะภูมิใจอยู่นะ
อืม
อืมอยากให้ทุกคนนะครับที่มีพื้นที่ไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
คุณลองปลูกดูแบบที่เราทำเราก็เริ่มมาจากไม่เป็นอะไรเลยศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำให้มันก่อเกิดประโยชน์จริงไหมแม่
ใช่
ลองใช้ชีวิตแบบพอเพียงดูนะครับมันอยู่ได้จริงๆนะทุกคน
ดู
บางคนบอกเฮ้ยจะไปทำทำไมผักซื้อห้าบาทสิบบาททำไมต้องไปทำอย่างนี้คุณลองทำดูคุณอาจจะมีความสุขกับสิ่งนี้ก็ได้
ใช่
คุณจะได้เห็นการเจริญเติบโตแล้วคุณจะมานั่งเฝ้าผักคุณทุกวันเลยเมื่อไหร่จะโตเมื่อไหร่จะได้กิน
อ่าใช่
พอถึงวันนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อคุณได้กินแล้วคุณจะมีความสุข
ได้เก็บเกี่ยวแล้วคือแบบ อืมภูมิใจนะ
ใช่เราทำได้ใครก็ทำได้นะครับนี่เลยนี่ก็ได้หนึ่งมื้อแล้วนะครับ
อ่า ใช่นี่ ได้กลับบ้าน
นะสบายใจละโอเค
อืม
ได้ครับทุกคนงั้นเดี๋ยวพาไปดู เล้าไก่ของเราก่อนกลับบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้คงไม่ได้อยู่รอจนเขาทำเสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ช่างบอกว่าเดี๋ยววันนี้จัดการให้เสร็จเลยนะครับ อันนี้ตัวตะข่ายทาสีดำเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่าโอเค
หาตัวดำเลยครับ
พอมันเป็นสีดำอ่ะเวลาเรามองไปอ่ะมันจะดูสว่างนะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะเออนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับเนี่ย อ่ะแล้วก็มุมด้านนี้นะครับผมก็ให้ช่างเนี่ย เขาใส่เป็นท่อไว้ด้วยนะก็ทำเผื่อไว้นะตรงนี้นะครับทำเผื่อไว้ นะครับ อ่ะแล้วก็ทางช่างเองก็กำลังทำการ ออกเหล็กนะครับบอกเลยว่าทีมงานน้องเต้นนะครับทำงานดีมากนะอ่ะนี่แหละทุกคน เดี๋ยวรอดูตอนที่เล้าไก่เราเสร็จแล้วแล้วก็ผมเนี่ย เอาน้องไก่เข้ามาปล่อยไว้ในเล้านะครับเดี๋ยวตามดูกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมาบ้านสวนนะมาอัปเดตนะครับก็เก็บผักกลับบ้านมาดูเล้าไก่ใหม่ของเรานะครับก็ประมาณนี้นะแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามนะครับเพจพ่อฐาแม่เดือนนะครับตรงนี้ด้วยนะครับใครที่ดูอยู่ก็เข้าไปกดให้กำลังใจเราได้นะเพราะเราจะไลฟ์สดกันบ่อยมากนะครับใช่ไหมแม่เดือน
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย